หนูนอนอยู่ หนูหนูนอนอยู่ที่เตียงเนี่ย
ครับ
แล้วหนูเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มตรงปลายเตียงเนี่ย
โอ้ย
มันมายืนเนี่ยแล้วมันก็ทำเงี้ย
โอ้โหน่ากลัวนะครับ
โอ้ย
ยืนใส่ไปใส่
นี่นี่ลองนึกภาพนะครับถ้านอนนอนกลางคืนมืดตึ๊บ
โอ้ย
ยืนยืนใส่ไปใส่มาอย่างนี้เลยอ่ะ
นอนอยู่อย่างนี้แล้วแบบมองไปใต้ปลายเตียงเนี่ยแล้วมีมีลูกเนี่ยยืนอะไรนะ
อ่ะ เออ ใส่ไปใส่มาเงี้ยใส่
โอ้โหน่ากลัวนะครับเจอ
โอ้โห
ไอ้น้องน้องผมก็ถาม
อย่างนี้
ใครอะใครอะผู้หญิงอะเนาะ
ขนลุกว่ะ
อ่ะฮะ
มันก็ไม่ตอบมันก็เนี่ย
โอ้โหผีไม่ตอบด้วย
น้องผมพูดทิ้งบอกถ้าไม่ตอบกูถีบนะโอ้ย
โอ้โห ออกแนวโหดด้วย
เออ
ออกแนวโหดจะถีบผีซะแล้ว
สักพัก มันไม่ตอบอะมันก็ยืน
เออไม่ตอบด้วยบอกครูจะถีบก็ไม่ตอบ
น้อง น้องเออน้องกูถีบเลยโอ้ย
ถีบเลย
เออ ดังโค้ง
ปุ้งเป็นไงครับ
โอ้ยแม่กูเปิดไฟ
แล้ว
ก็เรียกพ่อกูบอกพ่อพ่อไอ้ฝนมันถีบพัดลมพังไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยได้ได้
ท่านลองพิจารณาว่าที่ท่านเสียเวลาฟังเนี่ยมันคุ้มค่าหรือ